ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขาเจอกับดิฉันอีกช่วงหนึ่งนะคะในรอบนี้เป็นรอบของรายการสุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะซึ่งเป็นรายการที่ทางสำนักการศึกษาทั่วไปและวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะของมหาวิทยาลัยพายัพค่ะหรือว่าวิชา GE นะคะ General Education เนี่ยค่ะร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพจัดขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดประสบการณ์ให้กับนักศึกษาในการเผยแพร่ความรู้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมนะคะซึ่งนอกจากจะ ได้ฝึกประสบการณ์ให้กับนักศึกษาแล้วเนี่ยยังเป็นประโยชน์ให้กับคนฟังด้วยนะคะที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและในวันนี้นะคะรายการสุขภาพดีกับ GE New Normal เนี่ยก็มีน้องนักศึกษานะคะในกลุ่มแรกนี้ที่จะมาพูดคุยในรายการนะคะทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้3ท่านแรกนะคะได้แนะนำตัวเองก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของสาระที่จะนำมาฝากในรายการวันนี้ค่ะน้องๆแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวณัฐชาประภาสวนารีค่ะนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากคณะ มนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญา สินยกค่ะ จากคณะ มนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่ 1ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชนัญญาสิริค่ะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษชั้นปีที่1ค่ะ
ค่ะนะคะ สาขาภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะวันนี้น้องทั้ง3คนนะคะก็จะคุยกันถึงเรื่องของ
โรคมะเร็งตับค่ะ
โรคมะเร็งตับนะคะซึ่งแหม โรคมะเร็งตับเนี่ยจะว่าไปก็ค่อนข้างจะใกล้ตัวเหมือนกันนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยในชีวิตของดิฉันเองเนี่ยก็เคยมีญาติพี่น้องนะคะคุณป้าคนหนึ่งก็เป็นมะเร็งตับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วน้องทั้ง3คนนี้เคยมีคนใกล้ๆตัวคนรู้จักญาติพี่น้องใครที่เคยแบบว่าเขาเป็นมะเร็งตับกันบ้างก็ยังมีประสบการณ์ใกล้ชิดไหมหรือว่ายังไม่มี ถ้ายังไม่มีนะดีละ <laughs> ดีละขออย่าให้ได้เกิดกับใครเลยนะคะเพราะเท่าที่ทราบมานะคะก่อนที่จะมาคุยแบบก่อนที่จะทราบเนื้อหาจากน้องๆเขาเนี่ยมะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยกว่าจะรู้เนี่ยก็คือจะเป็นระยะหลังๆแล้วก็ยากต่อการรักษาแล้วนะคะคราวนี้เราจะมาฟังน้องเขาคุยเรื่องของโรคมะเร็งตับนะคะว่า น่ากลัวยังไงนะคะแล้วก็จะมีวิธีการดูแลยังไงแล้วถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งตับเนี่ยควรจะทำยังไงกันบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ มะเร็งตับนะคะ เป็นมะเร็งที่มีผู้เสียชีวิตรองลงมาเป็นอันดับ 3 จากมะเร็งปอดและมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ โดยมีผู้ป่วยใหม่ประมาณ 1,800 รายทุกปีค่ะ มีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,500 ราย มีผู้ป่วยใหม่เพศชายประมาณ 75% ค่ะ และมีอายุเฉลี่ยที่ 63-69 ปี เมื่อเชื้อมะเร็งอยู่ในระยะกลางหรือระยะสุดท้าย จะทำการรักษาได้ยากขึ้น การป้องกันโรคจะมีประโยชน์มากกว่า ผู้ป่วยควรที่จะได้รับการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบี และควรตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอค่ะ 1. มะเร็งตับคืออะไร ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญมาก โดยจะพบที่บริเวณส่วนบนของท้อง โดยมีทั้งด้านซ้ายและขวา ตับมีหน้าที่ในการทำงานดังนี้ ผลิตและจัดเก็บกลูโคสเพื่อใช้ ผลิตน้ำดีเพื่อใช้ในการย่อยอาหาร ขับสารพิษออกจากร่างกาย สร้างโปรตีนผลิตส่วนประกอบของเลือด ภูมิคุ้มกันและคอเลสเตอรอล เซลล์มะเร็งตับจะเกิดขึ้นมาได้เมื่อเซลล์ตับเปลี่ยนแปลงและไม่สามารถควบคุมได้ 2. มะเร็งตับมีด้วยกันกี่ชนิด มะเร็งตับสามารถแบ่งได้เป็นระยะต้นและระยะลุกลาม มะเร็งตับระยะต้นจะเกิดจากเนื้องอกที่เป็นอันตรายและมีชื่อว่า เฮปาโตเซลลูลาร์คาร์ซิโนมาและโคเลงจิโอคาร์ซิโนมา มะเร็งตับระยะลุกลามมีสาเหตุจากการที่เซลล์มะเร็งแพร่กระจายจากส่วนอื่นๆของร่างกาย
ค่ะก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะถึงเรื่องของโรคมะเร็งตับนะคะว่าคืออะไรนะคะ แล้วมะเร็งตับนะมีอยู่ด้วยกันกี่ชนิดค่ะจากน้องนาตาชานะคะที่ได้มาพูดให้เราได้ทราบกันต่อไปนะคะจะเป็นน้องชนัญญาใช่ไหมคะก็จะมาคุยถึงเรื่องของสาเหตุมะเร็งตับแล้วล่ะคุณผู้ฟังจะได้ทราบว่าเอ๊ะไอ้มะเร็งตับนะมันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะเพื่อที่ถ้าเราหลีกเลี่ยงสาเหตุของมะเร็งตับนั้นได้นะคะจะได้ห่างไกลมะเร็งตับนั่นเองค่ะเชิญน้องชนัญญาเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาพูดต่อกันในเรื่องของสาเหตุของมะเร็งตับนะคะมีหลายอย่าง หลายชนิดค่ะ และยังอยู่ในระหว่างการศึกษา ทั้งนี้ปัจจัยที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับได้แก่ 1. ไวรัสตับอักเสบบี 55% ของผู้ป่วยมะเร็งตับนะคะ มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ผู้ที่ป่วยไวรัสตับอักเสบบีมีโอกาสในการเป็นมะเร็งตับมากกว่าผู้ที่ไม่ได้ป่วยเป็นไวรัสมะเร็งตับอักเสบบี ถึง 100 เท่าค่ะ ไวรัสตับอักเสบ บีพบได้ทั่วไปในฮ่องกงประมาณ 1 ใน 10 ของประชากรฮ่องกงจะเป็นผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีหรือเคยเป็นโรคนี้มาก่อน 1 ใน 4 ของผู้ที่เป็นพาหะโรคนี้จะสามารถกลายเป็นโรคตับแข็งซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งตับค่ะ 2. โรคตับแข็ง ผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีอาจกลายเป็นผู้ป่วยตับอักเสบใน 10 ปี ซึ่งมีโอกาสที่จะกลายเป็นโรคตับแข็งในอีก 21 ปี การเป็นโรคตับแข็งเรื้อรังประมาณ 29 ปี ถึงจะพัฒนากลายเป็นโรคมะเร็งตับได้ การเจริญเติบโตของเชื้อโรคขึ้นอยู่กับเชื้อไวรัสตับอักเสบ จากผลการศึกษาพบว่าถ้าเชื้อไวรัสมีการตื่นตัวมากเท่าไหร่ เซลล์ตับก็จะถูกทำลายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ จากท้ายที่สุดผู้ป่วยจะเป็นโรคตับแข็งหรือตับอักเสบได้ต่อไป ซึ่งจะใช้เวลา 50 ปีถึง 60 ปีในการพัฒนากลายเป็นมะเร็งตับค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีค่ะ
3. ไวรัสตับอักเสบซี โอกาสที่พาหะเชื้อไวรัสตับอักเสบบีและซีจะกลายเป็นมะเร็งตับอยู่ที่ประมาณ 150 เท่า โรคมะเร็งตับที่เกี่ยวข้องกับไวรัสตับอักเสบซีจะพบได้มากในประเทศตะวันตก 4. การดื่มสุราอย่างหนัก ดื่มสุราอย่างหนักเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคตับแข็ง ซึ่งจะกลายเป็นมะเร็งตับได้ ผู้ป่วยโรคตับแข็งมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับมากกว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอื่นได้ถึง 2 เท่า 5. ไขมันแทรกในตับ แบบอักเสบและไม่อักเสบ ภาวะอ้วน เบาหวาน และเมตาบอลิซึมผิดปกติ สามารถที่จะนำพาซึ่งโรคมะเร็งตับและตับแข็งได้ค่ะ 4. วิธีป้องกันโรคมะเร็งตับ ไม่ดื่มสุรามากเกินไป ออกกำลังกายและพักผ่อนสม่ำเสมอ พร้อมทั้งรับประทานผักและผลไม้มากๆ หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบี ถ้ามีสมาชิกในครอบครัวได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบบี สมาชิกคนอื่นควรที่จะได้รับการตรวจ ไม่ว่าจะรับเชื้อหรือไม่ได้รับเชื้อก็ตาม หากไม่ได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ควรที่จะได้รับวัคซีนป้องกันตับอักเสบบี ซึ่งจะต้องได้รับทั้งหมดภายใน 3 ครั้ง ภายใน 6 เดือนค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของสาเหตุนะคะโรคมะเร็งตับนะคะที่น้องเขาได้นำมาบอกให้เราทราบนะคะซึ่งสาเหตุของโรคมะเร็งตับเนี่ยก็มาจากหลากหลายปัจจัยเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะหรือว่าคนที่เป็นโรคตับแข็งนะคะคนที่เคยมีประวัตินะคะป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบซีนะคะแล้วก็สาเหตุข้อที่4นี่รู้สึกว่าแหมเป็นสาเหตุที่น่าจะ เกิดขึ้นเยอะมากเลยนะก็คือการดื่มสุราอย่างหนักนั่นเองนะคะ รวมถึงเป็นโรคแบบที่ไขมันแทรกในตับอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้มีโอกาสนะคะที่จะ เป็นโรค มะเร็งตับได้นะ วิธีการป้องกันนะคะอย่างที่น้องเขาบอกไปข้อแรกเลยนี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าโรคตับส่วนมากจะมาจากการ ดื่มสุรานะคะดังนั้น ถ้าจะป้องกันมะเร็งตับนะคะหรือว่าโรคตับอื่นๆเนี่ยก็ไม่ควรจะดื่มสุรามากเกินไปนะคะควรจะออกกำลังกาย อย่างสม่ำเสมอแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีค่ะนะคะนี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะที่น้องเขาพูดคุยกลุ่มนี้คุยกันถึงเรื่องของโรคมะเร็งตับนั่นเองค่ะซึ่งคุณผู้ฟังก็ได้ทราบไปแล้วนะคะในช่วงแรกว่ามะเร็งตับคืออะไรนะคะแล้วก็มีสาเหตุเกิดมาจากอะไรค่ะ ในช่วงที่2ของการพูดคุยเรื่องของโรคมะเร็งตับนี้นะคะก็จะมีน้องนักศึกษาอีกท่านหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวเองก่อนนะคะแล้วเราค่อยคุยกันถึงเรื่องของ โรคมะเร็งตับช่วงต่อไปเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิทานจันทร์ศรี มาจากคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษชั้นปีที่1มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ค่ะน้องนิทานใช่ไหมคะแหมชื่อเพราะจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ เราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องของโรคมะเร็งตับนะคะช่วงนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของอาการใช่ไหมคะว่าอาการของมะเร็งตับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะรวมถึงแนวทางในการรักษานะคะแล้วก็การดูแลตัวเองของคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับรวมไปถึงอาจจะเป็นคนที่ช่วยดูแลด้วยนะคะเนาะค่ะอาการของมะเร็งตับเป็นยังไงบ้างคะคุณ นิทานน้องนิทานนะคะอาการของมะเร็งตับนะคะรายละเอียดของโรคนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
อาการของมะเร็งตับเป็นอย่างไรบ้าง การสันนิษฐานว่าตับสามารถฟื้นตัวได้เอง แม้ว่าตับจะเป็นส่วนเล็กๆของร่างกาย แต่ถ้าตับทำงานได้อย่างปกติก็จะไม่ปรากฏอาการของมะเร็งตับออกมาในระยะแรกๆอย่างเด่นชัด เมื่อเนื้องอกมีขนาดใหญ่ขึ้นผู้ป่วยควรที่จะสังเกตอาการดังต่อไปนี้ 1 นะคะ มีอาการเจ็บปวดที่ด้านบนของช่วงท้องด้านขวาค่ะ 2 มีอาการเจ็บปวดที่ไหล่ขวา ซึ่งมีเส้นประสาทของกระบังลมเชื่อมต่อกับเส้นประสาทที่ไหล่ขวา 3 นะคะ น้ำหนักลดลง เบื่ออาหาร คลื่นไส้ และมีอาการง่วงนอนตลอดเวลาค่ะ 4 ค่ะ มีก่อนในช่วง ท้องด้านบน 5 ผิวหนังและตามีอาการซีดและคัน เนื้องอกไปอุดตันในถุงน้ำดี ซึ่งเป็นสาเหตุให้ถุงน้ำดีทำงานไม่ปกติและเปลี่ยนสีไป อันเป็นสาเหตุของโรคดีซ่านค่ะ 6 ค่ะ ปัสสาวะเป็นสีเหลือง และอุจจาระเป็นสีเทาค่ะ
ค่ะ การรักษามะเร็งตับ 1. ผ่าตัด เนื้องอกและเนื้อเยื่อรอบๆตับออกค่ะ 2. การให้เคมีทางหลอดเลือดแดงค่ะ 3. การฉีดแอลกอฮอล์ควบคู่ไปกับการอัลตราซาวด์ค่ะ 4. การผ่าตัดด้วยคลื่นความถี่วิทยุค่ะ 5. การเปลี่ยนถ่ายตับค่ะ 6. การบำบัดด้วยการนำรังสีเข้าสู่ร่างกายเฉพาะจุดค่ะ 7. การฉายรังสีผ่าน พลังงานสูงแบบ SABR ค่ะ ผู้ป่วยโรคมะเร็งตับจะดูแลตนเองอย่างไร ผู้ป่วยจะต้อง ให้ความสำคัญทั้งก่อนและหลังการผ่าตัดและระหว่างพักฟื้นค่ะ การเข้าใจโรคที่ดีทำให้อาการของ โรคนี้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ผู้ป่วยจะต้องมีการตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของตับและตรวจอาการที่อาจจะกำเริบใหม่ได้ หากพบว่ามีอาการใหม่ๆเกิดขึ้นควรปรึกษาแพทย์ให้เร็วที่สุดค่ะ อาหารต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหาร ควรที่จะทานอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆ เช่น นม ไข่ อาหารที่มีไขมันน้อย อาหารที่มีวิตามินซีสูง และ หลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำมันจากสัตว์ อาหารจะต้องย่อยง่าย ผักพืชผลไม้จึงควรรับประทาน ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่หักโหมจนเกินไป หลีกเลี่ยงการเข้าไปยังพื้นที่ที่ มีคนเยอะเพื่อป้องกันการติดเชื้ออื่นๆ เลิกดื่มสุราและหลีกเลี่ยงการใช้ยาเคมีที่มีผลการทำงานต่อตับค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะในการดูแลตัวเองของผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งตับนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก่อนที่จะเป็น มะเร็งตับเราต้องคอยมาดูแลตัวเองนะคะควรจะป้องกันตัวเองไว้ตั้งแต่แรกนะคะไม่ให้ ร่างกายของเราเนี่ยไปเสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งตับกันดีกว่านะคะคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยการที่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะอาจจะต้องตรวจร่างกายอย่างเป็นประจำรวมถึงที่สำคัญที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสาเหตุที่ ทำให้คนเป็นโรคมะเร็งตับกันเยอะมากๆอย่างเช่นทุกวันนี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องทั้ง4ท่านนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเราในช่วงเวลาของรายการสุขภาพดีกับ GE New Normal ในวันนี้ค่ะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยและถ้าต้องการที่จะรับฟังรายการนี้ย้อนหลังนะคะสาระดีๆในช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะสามารถฟังย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube PayapRadio ค่ะเรื่องของโรคมะเร็งตับนะคะหรือว่ารับฟังได้ผ่านFacebook นะคะ PayapRadio เช่นกันค่ะขอบคุณน้องทั้ง4ท่านมากๆนะคะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal